ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ
ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอ
บชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิด
ยาลม300จำพวกมันหมายถึงแก้ลมขึ้นเบื้องสูงแก้ลม กองหยาบ และแก้ลมกองละเอียดที่เข้าหัวใจ คือลมหทัยวาตะ สัทธกวาตะ สุมนาอัสดากาศที่ขึ้นสุดสมองเรา รวมทั้งหมดและลมในกองธาตุทั้งหมด ทำให้ขับถ่าย ตามปกติ ไม่ขัดข้องไม่ผูก และก็ ไม่ลง ไม่ถ่ายในทางที่เป็นพิษ ก็จะรักษาลม ตามข้อต่างๆตามปลายเท้าต่างๆให้เป็นปกติ ลม ในด้านของพลังงานที่เกี่ยวกับหัวใจ ให้เดินสะดวก และควบคุมลมในร่างกายทุกชนิดที่ลมจรก็ดีลมขึ้นเบื้องสูงก็ดี ลมเข้าหัวใจก็ดีให้เป็นปกติ มันดีสำหรับคนที่มีอายุล่วงเข้าวัย35ไปแล้ว ถึงแก่ชรา จะคอยรักษาเรื่องลมที่เท้ากับที่แขน ทำให้ มีกำลัง และทำให้นอนหลับ รับประทานอาหารได้ตามปกติ ควบคุมประสาท ไม่ให้ วิกลวิการ ในทางที่ เบลอในทางที่ สมองเสื่อม จะเป็นปกติทั้งหมด การรับประทานยาใช้ผสมกับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นลูกกลอนก็ได้ ครั้งละ3 เม็ดเท่าปลายก้อย2 เวลาเช้าเย็นก่อนอาหาร หรือมิฉะนั้นถ้าบดเป็นผง ละลายกับน้ำร้อน แทรกน้ำผึ้ง ลง ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ เช่นเดียวกันก็กิน2 เวลาเช้ากับเย็น ก็ได้ก่อนอาหาร ถ้าเรากินอยู่ได้เป็นประจำ จะพ้นเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตไม่เป็น เพราะว่าจะรักษาลมตามมือตามเท้า ลมทั้ง5 ประการเช่น บาดทะลักเท้าสะทก บาดเพลิงบาดขจักสุราลากให้เป็นปกติ แล้วก็ดวงตาจะ ไม่คว้าขวางไม่เกิดโรคต่างๆเป็นยาที่ดีมากควบคุมประสาทไม่ให้ฟุ้งซ่านถ้าเป็นแคปซูลก็กิน ครั้งละ4 เม็ด ก่อนอาหาร แต่ ยาพวกนี้มันจะเป็นยากึ่งอายุวัฒนะ ถ้าผสมกับน้ำผึ้งจะดีมากผสมน้ำร้อนก็จะรองลงมา ถ้าแคปซูลกลืนกับน้ำ ก็จะรองลงไป เป็นที่สาม
เป็นที่สามอ๋อ
ถ้าผสมน้ำร้อนเราก็แทรกน้ำผึ้งลง หน่อยครึ่งช้อนโต๊ะ
จะดีมาก
ดีมากเลย300จำพวกเป็นยา กึ่งยาอายุชนะและแก้กองลม ทั้ง108ในร่างกายเราได้ไม่มี ทำให้ขับถ่ายปกติจะไม่เกิดแล้วยังบำรุง การ กลืนกินลมกุฏิลมโกธา ให้มีกำลังอ่านไม่ค้าง ตามกระเพาะตาม ลำไส้ ขับถ่ายได้สะดวกเพราะว่ายาแก้ลม300จำพวกนี้กับ กำลังรัตนโชติคล้ายๆกัน สำหรับคนมีอายุดีมาก ถ้ากินแล้วร่างกายจะแข็งแรง แข้งขาไม่ปวดไม่ พิการ
มองเสื่อมสมองวิปลาส ก็เป็นด้วยลมนี้แหละครับ ถ้าหากว่าจะรักษาตรงนี้ ก็เมื่ออายุวัยเราล่วงเข้า35 ปีถึง45 ปีแล้วทุกคน เอายาที่กึ่งยาอายุวัฒนะที่ผมทำ ของผมกินเรื่อยมา ลม300จำพวกนี้ เอามาคลุกน้ำผึ้ง แล้วปั้นเป็นลูกกร กินเช้าครั้งเย็นครั้ง3 เม็ดเท่าปลายก้อยเรา ก็จะคุมลม ทางสมองลม สันทคาตเพื่อปัตถคาตทำให้ท้องผูกไม่ขับถ่าย แล้วลม สันทคาตเกิดเพื่อรัตคาตที่เข้าหัวใจ ทำให้ใจสั่นใจวิว แล้วลม สันทคาตเกิดเพื่อกระดูกสันหลังที่ทำให้ปวดท้ายทอยต้นคอ ขึ้นมาสมอง มันจะแก้ลมพวกนี้ได้หมดสิ้น ทุกอย่าง ทุกคน ควรจะเอายาตรงนี้ ไปกินไว้ประจำ แล้วโรคลมในร่างกายก็จะไม่กำเริบ ไม่เกิดสมองเสื่อมไม่เกิด โรคต่างๆก็จะอยู่ดีมีสุข กินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวก คนเมื่อมีสามอย่างนี้แล้ว ก็จะพบกับความสุขในบั้นปลายของชีวิตไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ครับที่ผมอธิบายให้ ก็คือลมของประสาทที่เกี่ยวข้องกัน กับเท้าเรากับมือเราเช่นเดียวกัน นิ้วที่หนึ่ง ของแม่โป้เท้า ก็เรียกว่าบาดทะลัก มีพิษรุนแรงเหมือนพิษงูทำให้เลือดในกายแข็ง นิ้วที่สองเท้าสะทกเมื่อเวลาลมขัด ลมอั้นลมตันจะทางหนึ่งทางใดก็ดีระบายออกทางช่องง่ามแม่โป้เท้าไม่ได้เท้าก็จะสั่นเหมือนกระตุก เรียกว่าเท้าสะทกถ้านิ้วที่สาม ระบายไม่ได้เรียกว่าบาดเพลิง เท้าเรา ขัดข้องลมระบายไม่ได้ก็จะร้อนเหมือนกับเราไปเหยียบย่ำไฟแปรปราบไปตามฝ่าเท้าของเรา นิ้วที่สี่ ช่องที่สาม ก็คือ บาทจักร บาทจักรนั้น เมื่อถูกอุดตัน จะทำให้ เสียด ในฝ่าเท้าแปลบปราบเหมือนกับเอาเข็มไปแทงจี๊ด แปลบ อยู่ตลอดเวลา นั่นลมขัด ลมบาดจักร และอีกง่ามนึงคือลมตุลาลากหรือง่ามของ นิ้วก้อย ลมตุลาลากนี้ ก็ จะ ละคนกันทั้งสามช่อง ช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่ กลายเป็นลมสันทคาตเพื่อปัตตคาต กลายเป็นลมสันทคาตเพื่อรัตคาต กลายเป็นลมสันทคาตเกิดเพื่อกระดูกสันหลัง ดังที่ผมเล่ามาให้ฟัง ทุกขั้นตอนนี้แหละครับ ที่เกิดโรคประสาท โรคนอนติดเตียงไม่รู้สติสมปดีเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต เกิด วิปลาสทางสมอง ก็เป็นเพราะเหตุตรงนี้ วิธีแก้ ให้กินยาแก้ลม300จำพวกทุกวันเช้าเย็น แล้วเอา กะลาที่เขาปลูกไว้สองอันอยู่ติดกัน มาเหยียบ ตอนจะเข้านอนครั้งหนึ่ง ประมาณ5 นาที แล้วตื่นจากที่นอนครั้งหนึ่ง ครั้งละ5 นาทีถ้าทำได้ไปทุกวันกินยาควบคู่ด้วย คุณไม่เป็นโรคพวกนี้เลย ผมรับรองให้เลย ทุกคน ถ้าทำได้ เรื่องสมองวิปลาสเรื่องลมที่ทำให้ท้องผูกเป็นพันละดึก ลมที่เกิด ลม ที่กลายเป็น ลมสิ่งที่ ในท้อง หรือลมตุลาลาไม่เกิดเลย แล้วโรคที่จะเกิดกับตับปอดม้ามหัวใจ ก็จะ เสื่อมสูญไปไม่เกิดกับ คนผู้นั้นที่ปฏิบัติอยู่ ทุกๆคน ถ้ารับรู้รับทราบก็ใฝ่หาทำกินเถอะครับ เพราะอายุเราเข้าวัยชรา ร่างกายมันเสื่อม เราตามมันไม่ทัน เพราะลมมันแรงธาตุก็หย่อน ทุกๆอย่างมันร่วมกันประเดประดังให้เรา เสียดุล ทางธาตุเสียดุลทางการเลี้ยงดูเสียดุลทาง กล้ามเนื้อเส้นเอ็น ทุกอย่างมันจะชำรุด สึกหรอลง ถ้าหากว่าเราใช้ยาแก้ลม300จำพวกนี้กับเอากะลามาเหยียบเพื่อเตือนให้ลมระบายออกทางน้ำเท้าเราได้ คุณก็จะ ไม่เป็นโรคดังกล่าวนี้ครับ ปวดแข้งปวดขาปวดเอวปวดเข่าไม่เป็นครับเรื่องรูมาตอยรูมาทิซึม ไม่เป็น เรื่องรูมาตอยรูมาทิซึมก็มาทางเดียวกัน เพราะระบายไม่ออกมันก็จะไปปวด ตามข้อน้ำในร่างกายก็จะทะลักเข้าไป เมื่อร่างกายเราเริ่มแก่ชราลง เยื่อหุ้มข้อต่างๆมันหลวมมันก็ทะลักเข้าไป ของแก้ง่ายๆรากตูดหมูตูดหมา ขุดเอามาตากแดดให้แห้ง ถ้ามันปวดตามข้อเข่าข้อนิ้ว มันไม่ใช่เกา เป็นรูมาตอยรูมาทิซึม คุณเอายาราก กระพังโหม ก็เรียกศัพท์ทางยาถ้าทาง ชาวบ้านก็เรียกต้นตูดหมูตูดหมา เอามาตากให้แห้งฝนก็เล่ากินก่อนอาหารเช้าเย็น ไม่กี่วันหรอกคุณหายเกลี้ยง ครับ ก็ขอ อธิบายให้คุณเข้าใจโดยคร่าวๆ พอจับใจความได้ไม่ละเอียดจนถี่ถ้วนตามหลักคัมภีร์ก็ขออภัยด้วย ครับก็ขอแนะนำให้ถ้าคุณทำตามคุณก็จะไม่เป็นโรคในวัยชรา ที่ถูกรบกวนทาง ระบบประสาทระบบการ เดินเหินเส้นเอ็น ที่หย่อนยานก็จะไม่ชำรุด ครับ ก็ขอจบ ตรงนี้เพียงเท่านี้
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมี